สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะมาพบกับลูกเต๋าแล้วก็น้องหนึ่งเหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้กับกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราท่ามกลางสายฝน
วันนี้เราก็จะมาร้องเพลงอะไรดีครับ
ใช่ไหมน้องหนึ่ง
วันนี้เราก็จะมากับเสื้อสีเหลืองนะครับตัดด้วยสีผิวเนียนๆเข้มๆของเราทั้งสองคนตองหนึ่งกับลูกเต๋าเองไม่ใช่ใครนะครับแล้วก็มาไล่รถ Fortuner รถตลาด
ค่ะราคาไม่สูงจับต้องได้นะคะ
มันเป็นออโต้โฟร์
นี่เลยช่วงนี้เลยน้องหนึ่งฤดูฝนกำลังจะเข้าฤดูหนาวเป็นเวลาลูกค้ากลับต่างจังหวัดก็ต้อง
ใช่ครับ เราก็ช่างเลือกนะครับ ใช่
เน้นรถที่เป็น 4 wheel
คือจริงๆเป็นแบบนี้นะครับพี่เป๋าครับเนี่ยพอพูดนะครับขนลุกเลยนะครับ
ค่ะ
หนาวนะไม่ใช่ขนลุกว่าตื่นเต้นเลยหนาวนะครับเดี๋ยวก็จะมีคนตัดต่อนะครับหนาวมากนะ
อ๋อหนาวมาก
เหมือนอยู่ภูทับเบิกนะครับก็บอกเลยนะครับว่า
ค่ะ เคยไปเหรอคะครูต้อง
เคยครับ
Toyota Fortuner ตัวใหม่
เริ่มจากไหนครับ
เริ่มจากไหนคะน้องหนึ่ง
ข้างหน้า
เริ่มหน้าก่อน เครื่อง 2.8V 4 Wheel ปี 2017 คันนี้นะคะจากราคา 1,90,000 บาทเหลือเพียง
1,50,000 บาทนะครับ 1,50,000 บาทนะครับสีดำ
ค่ะ
รถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาจากที่ไหนวันนี้ราคาปรับลงไปเลยนะครับ
ค่ะ
40,000 บาท
ค่ะ
ที่นี่คือ
ที่นี่คือ
กฤษฎาคุดคานะครับ
<laughs> สำหรับคันนี้น้องหนึ่งคันนี้พิเศษยังไงคะ
คันนี้นะครับพิเศษยังไงนะครับก็คือสี
ค่ะ
นะครับสีเดิมทั้งคันก่อน
จัดได้เต็มค่ะถ้าเป็นคันซิกมาโฟคันนี้นะคะเป็น
จะได้เต็มครับคันนี้
Toyota Fortuner เครื่อง 2.8 จริงๆรถเราจัดได้เต็มทุกคันถ้าลูกค้ามีเครดิต
จัดได้อยู่ประมาณ1,100,000เราจะใช้วิชาทุกกระบวนท่านะครับไม่ว่าจะเป็นบูตึงเส้าหลินนะครับจะทำให้ท่านลูกค้าได้รถสวยๆจาก
กฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ
<laughs> เรื่องไฟสักทีนะ
รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ชอบมากไฟจะเป็นไฟ daylight นะคะตัวนี้
นะครับ
มีไฟโปรเจคเตอร์ LED นะคะตัวนี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็ล้อแม็กเขาหล่อมากเลยน้องหนึ่งนี่
ดูแล้วมันดูเด่นนะครับตัวนี้นะครับก็
ค่ะ แม็กจะเป็นก้านๆนะคะแม็กขอบ 16 ตัวนี้ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างก็ต้องมีนะคะสำคัญมากเลยตรงนี้นะคะตัวนี้จะมี keyless smart ถ้าเราถือกุญแจเราก็กดเปิดได้เลยนะคะ
ครับ
ถ้าไม่มีกุญแจมาก็เปิดไม่ได้นะ
ถ้าเป็นรถ SUV หรือรถอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีบันไดผมจะต้องให้ทดสอบ นะครับเชิญครับลองขึ้นดูครับ
อีกแล้วเหรอ บันไดนี่คือมาจากศูนย์เลยนะคะ
มันดูเหมือนกับเป็นพลาสติกแข็งแรงหรือเปล่ามันต้องเทสนะครับด้วยน้ำหนักของคุณพี่เต๋านะครับ นะครับลองเดินดูครับลองเดินดู
นี่ และที่สำคัญนะคะน้องหนึ่งนี่มีแหลกหลังคาด้วยนะคะ
แหลกหลังคานี้หลายคนบอกว่ามันมีดีที่ตรงไหนอันดับแรกเลยนะครับมันไว้กันนะครับสมมุติว่าอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ถ้ามันเกิดรถมันคว่ำนะครับรถมันหายท้องขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวซับแรงนะครับแม่หลังคามันบุบมันยุบ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาข้างหลังห้ามเปิดแบบนั้นครับ ของมันมีให้ทำนะครับเราก็ต้องใช้นะครับนี่นะครับ
โอ้โหนะคะ สุดยอดนวัตกรรมของ Toyota จริงๆค่ะสามารถกดเปิดฝากระโปรงหลังได้จากกุญแจนะคะกดปิดแล้วก็กดเปิดได้คันนี้ถือว่าเทคโนโลยีล้ำจริงๆนะคะตัวโลโก้
นะ ครับ
Sigma 4นะคะตัวนี้นะคะก็ยังอยู่ตรงนี้เนาะภายในเป็นสีแดงเขาเรียกสีน้ำตาลเข้ม
ใช่ครับ
เนาะ
นี่
<laughs>
นี่เอาให้ดูกันไปเลย
นี่เบาะ
อืม
ต้องปรับ
นี่แล้วก็มีที่เกี่ยวตรงนี้นะคะอย่างเงี้ยคือพับขึ้นได้ทั้งสองอันเวลาเราไปต่างจังหวัดเราอาจจะไปกันแค่ 3-4 คนนะคะเราก็พับเบาะเก็บแล้วก็ขนของขนสัมภาระเราได้เลยค่ะ
ครับ ผมบอกได้เลยนะครับคันนี้นะครับสวยน้อยกว่าคุณลูกเต๋านิดเดียว
ใช่ไหมคะ
นะครับเอากุญแจครับขึ้นเลยครับต้องสตาร์ทเลยครับ
ภายใน เป็น push start นะคะก็เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะคะโอ้โหนี่เบาะไฟฟ้านะคะนั่งสบายแล้วก็เบาะนะคะเขาแนบมาทำมาเพื่อเนี่ยสรีระของเรานะคะนั่งสบายข้างหน้านะคะจอก็จะเป็นจอ touch screen นะคะมี navigator นะคะรุ่นท็อปก็คือมีทุกอย่างเลย option ครบหมดเลยนะคะน้องหนึ่ง
ไล่ไปเลยนะครับไล่ตัวเก๊ะก่อนนะครับ
มา ไป ไม่ใช่
ผมชอบเก๊ะมากนะครับคุณพี่เต๋ามันเปิดได้สองฝั่งนะครับบนกับล่าง
อุ้ยเก๊ไฮโซมากนี่
นะครับหุ้มด้วยหนังเดินได้นะครับสีเหลืองสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลอ่อนนะครับทำให้มันดูแพงขึ้นสวยงามขึ้นนะครับปุ่มกดทุกปุ่มนะครับคมชัดด้วยตัวอักษรนะครับที่มาจากโรงงานนะครับ
นี่แอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะแอร์ auto นะคะสามารถปรับแยกซ้ายขวาได้นะคะ
ช่องเสียบ USB มีช่องเสียบ AUX นะครับนั่นนะครับข้างที่ระบบกันลื่นนะครับ ระบบกันลื่นแล้วก็ระบบลงเขานะครับ DAC นะครับใช่ครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ขับ4
ค่ะแล้วก็มี multifunction นะคะต่อบลูทูธต่อโทรศัพท์หน้าจอจะเป็น เรืองแสงนะคะนี่เวลาเรามองออกไปก็จะเห็นสีฟ้าๆนะคะเวลากลางคืนก็จะมองเห็นไฟชัดเจนสวยมากคือบนหลังคาชอบจริงๆตรงเนี้ย
แอร์นะครับผมสามารถปรับได้จากข้างหลัง
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีไฟให้ผมด้วย
จ้ะ
ปรับแอร์นะครับแรงลมต่างๆปรับ auto ได้นะครับปิดแอร์ส่วนมานะครับแผงประตูนะครับแผงประตูตัวนี้นะครับก็จะไล่ด้วยหนังไล่ด้วยสีดำก่อนนะครับสีดำเสร็จปุ๊บนะครับมาไล่หนังนะครับที่มือจับ
ค่ะ แล้วก็น้องหนึ่งคะตรงนี้โหเหมือนท่านประธานเลยนะคะ
นี่ นะครับ
เหมือนนั่งเหมือนท่านประธานเลยนะนี่
<laughs> แค่ปลายนิ้วสัมผัสจริงๆ
โอ้
หัวผมนะครับก็ผมสูงประมาณ175นะครับหัวก็ไม่ชนนะครับหลังคา
ค่ะ
เปิดอะไรครับ
ถ้าจำชื่อเราสองคนไม่ได้ก็บอกมาหาเซลล์ตัวดำๆ
นี่อยากเปิดอะไรครับนะครับเปิดห้องเครื่องนะครับ
สวยมาก เครื่อง 2.8 นะคะน้องหนึ่งแต่ว่าเครื่องเหมือนไม่ใหญ่มากเนาะ
นะ
ไม่เล็กนะครับ
เครื่อง 2.8 ดีเซลนะคะตัวนี้นะคะจริงๆแล้วฐานเครื่องมันก็ใหญ่เหมือนรุ่นแรกๆเลยนะคะตัวนี้ฉะนั้นเขาก็เหมือนกับ
ใหญ่นะครับ
save เนาะ save ให้ลงมาเล็กลงให้ดูแลรักษาง่ายขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ช่วยไลค์ช่วยแชร์นะคะต้องฝากกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกสื่อการโฆษณาของเรานะคะ
นะครับในเพจ Facebook นะครับถ้าเห็นแล้วนะครับกดติดตามไว้นิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ทีมงานนะครับของกฤษฎากู๊ดคาร์เป็นกำลังใจทำคลิปดีๆนะครับต่อไปนะครับแล้วก็ในรถ
นะคะตรงไหนที่เราพูดผิดหรือว่าพูด
ผิดบ่อย
อาจจะผิดบ่อยใช่ไหมลูกค้าคอมเมนต์หน่อยก็ได้นะคะคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าไม่ถูกนะผิดนะ <laughs> เพื่อให้เราเป็นแนวทางในการไปปรับปรุงแก้ไขเนาะเขาเรียกว่าอะไรมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาให้เราเห็นรถมีรถใหม่ๆนำมาเสนอนะคะ
ใช่ ใช่ครับ วันนี้เราทั้งสองคน
ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนท่ามกลางสายฝนนะคะเต่ากับน้องหนึ่งแล้วก็ทีมงานกฤษฎากู๊ดค่ะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ